เนี่ยต้องพูดสิ
เอาข้าวซอยมาให้ งอนไม่มารอบนั้นงอนคนข้างหลังด้วย
เฮ้ยใครวะ
ได้ไหม
อย่าพูดอย่างนั้นอย่าพูดอย่างนั้น
ชื่ออะไรใครรู้จักไหมบอกพี่ แป๊บนึงสิเขาชื่ออะไร
บางโดดถีบอ่ะ
รุ่นน้องที่รู้อ่ะ ละออน
ละอ่อนก็เจ้า
ครับผม
ตาน้องจากคนนี้อยากถ่ายรูป
มา
เขาขี่10 ล้อมาน้อง
ยังไม่เดี๋ยวจะถ่ายอยู่
แกงซิ่งต้องมีน้องขี่10 ล้อมาเร็ว
เฮ้ยไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
นั่น
เฮ้ยพี่ ยังไม่ได้เลยอ่ะ
แล้วกล้องน้องอ่ะ กล้องโทรศัพท์น้องอ่ะ
กล้องเนยกล้องเนย
มาพี่ถ่ายให้
รอพี่นัทก่อนนะ
พี่น็อต พี่น็อต พี่นัทไม่มาอดนะ ได้แคบหมูมา
ตลอดเลยแบ่งข้างละสอง โอ้ว่าตรงกลางสิ
เอาเข้าเลย
เอาน้องด้วยเอาแนทด้วยน่ะ
เต้นสวยนะคะพี่นัทน่ะเต้นสวยมากโอ้ยอายมากไม่กล้าถ่ายรูปเลย
เข้าด้วยกันไหมคะ
บอกเลยกล้องน้องดีกว่าจะติดเลยพี่นะ
ขอบคุณมากค่ะ
เฮ้ยเราถ่ายมั่ง น้องนัทคะ
น้องขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านเนี่ยอยู่ไหนนะแนทอ่ะ
กลับเลยไหมวันนี้ตาล
เพื่อนฝากมาหลายลูกเพื่อนฝากมาเยอะมากค่ะ
อันนี้ไม่รู้มันนั่นหรือเปล่า
แหลมเลย
อ้าวพี่นัทไปตก
ลูกสุดท้ายใครเอาลูกสุดท้ายใครเอา500เท่านั้น
ตอบว่า
ขอให้รวยขอให้
เจ็บแม่ตาล
เอ้ย
ใส่คิว
รายงานตัวกับปู่ก่อน ไม่คนห่วง
เด็ก
ไม่คนห่วงด้วย
วางรายงานตัว
อุ้ยบ๊ายบาย
เดินทางปลอดภัยค่ะขอบคุณค่ะลูกไป
นี่ เขาจะไปรายงานเขากลัวว่าจะไล่ออกจากแก๊ง
ทำไมอ่ะ
จุ๊บแก้มคนละทีสิ
โอ้โห นี่เข้าธีมที่นี่เลยเมือง
เดี๋ยวต้องถ่ายรูป
ฟังมาฟังมา
ลับแล
ฟังไม่ได้หรอก ฟังมา ก่อนพี่นัทก่อน
ยิ้มกว้างๆยิ้มกว้างๆหน่อย
รายงานตัวเล็กน้อยถ่ายรูปสี่คนเลย มา
ถ่ายสี่คนเนี่ย
มา
เร็ว
คณะ
ฟังมาดิฟังไปเลย
ฟัง รอน้องแนทให้พี่นัทเซ็นก่อนจะได้เป็นทีเดียว
เปรี้ยวมากวันนี้
น่าถ่าย เดี๋ยวขอถ่ายคู่ครั้งนะคะเดี๋ยวจะกลับแพร่แล้ว
จ้า
ไปแพร่แล้ว
ไกลมาไกล
เอ้าจังหวัดต่อไปไปไหนอะกรุงเทพ เดี๋ยวตามไปที่กรุงเทพนะ
ขอบคุณมาก